โอเค เมื่อวานได้มาสี่ร้อยวันนี้เราขอห้าร้อย ขอได้ยังไงฉันอยู่ ที่ไหนถูกไหม ฉันเข้าผิดอีกแล้ว จะเริ่มจากสิบนะขอห้าร้อย อืมลงทียังเข้าไม่ได้ อืม กบขึ้นทีเชียวเอาสักตัวเลย นั่นแน่ นั่น อีกทีหนึ่ง เปรตเอ้ย แล้วเล่นอะไรเนี่ยเล่นพิเรนอะไรอีก เล่นพิเรนเวอร์ สองพันห้าสิบ ลงมานี่เมื่อกี้ ดันนะเน่พลาดไม่เข้านะลองไหม วัดใจ วัดใจกันไปเลย อยู่พรุ่งนี้เล่นร้อยแล้วเนี่ยพี่เลนแล้วเนี่ย เหลือห้าสิบคือจะให้กลับมาตักตั้งหลักที่แบบสองพันไง <laughs> ฉันเล่นเพี้ยนอะไรของฉันอีกนี้เนี่ย ฉันตีพลาดอะไรไปหรือเปล่า แวบแวบ กบขอลดเหลือห้าสิบแล้วกันถ้าอยากลองนี่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ จะกลับมาไม่ได้ก็เพราะเนี่ยแหละตัวเดิมเลย กิ้วสาขึ้นมาสองพันแล้ว อุตส่าห์กลับมาที่เดิมได้ก็ยังยังไม่หยุดเพี้ยน ยังพี่เล่นต่อไปงงๆ ต้องเลิกทำร้ายกันก่อนฉันไม่อยากจะดันแกนะนี่หมวก นะ มันเป็นซะอย่างนี้ ดีนะมันเข้าคืนไม่บ้าง เรากลับมาที่สองพันหนึ่งนะคะ เล่นแค่นี้พอนี่ก็เพี้ยนอยู่แต่ว่าเออความตั้งใจแรกคืออะไรสิบ ตอนนี้ล่ะหัวร้อนปุ๊บเอาเลย เริ่มเลย โอเค อีกนิดเดียว อ่ะเนี่ยได้แล้วห้าร้อย ได้แล้วค่ะห้าร้อยได้แถมมาอีกสามสิบด้วยค่ะ มันเป็นเศษอะเนาะ เออ มันยังเป็นเศษอยู่นั่นแน่เตะอะพอแยกย้ายได้เท่าไหร่หกร้อยห้าสิบวิมันมีไหมแถม นะ มันต้องอย่างนี้ สามพัน ห้าสิบ นี่มันสองตัว โอเคเราควรจะพอจริงๆสักทีเดี๋ยวมันจะหายอีกเนาะเลิกพี่เล่นก่อนนะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย